ลงทุ่งเหมือนเดิมครับผม เอฟ ซี ก็กล่าวสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งครับผม ลุยทุ่ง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 ครับผม เอฟ ซี อ่ะ เดินไปเรื่อยๆครับผมไม่รู้ค่ายไหนนะครับผมไปไปกันครับผม มาถึงแล้วครับผม เอฟ ซี ไปไปดูกันค่ายไหนครับผม สองลำเลยครับผม เอฟ ซี ไปเดินไปเลย นี่ข้าวน่าจะพัน พวงยี่สิบเหมือนกันนะมั้งครับเนี่ยน่าจะประมาณนี้ครับผม ทุ่งยาวๆเลยครับผม ไปกันครับผม เอฟ ซี ใหญ่เลยครับผมเป็นทางเนี้ย ผมเลาะมาตรงข้างอู่สิทธิ์เจริญครับ ข้ามคลองมาไม่รู้เขาเรียกน่าจะแถวคลองหนึ่งเหมือนกันครับ ไปกันครับ มาดูค่ายไหนครับผม เอฟ ซี สายดันสายดันครับผม เอฟ ซี พิมายการช่างครับผม เอฟ ซี ว้า วันนี้มาได้ถ่ายเจ้าพิมายการช่างครับผมท่านผู้ชม เสียงลูกดาวนิ่มๆไปเลย แล้ว แล้วเจอกันครับผมสายดันพิมายการช่างครับผม สองพันเจ็ดครับผม เอฟ ซี ดันนิ่มๆไปเลย ให้รู้เรื่องไปเลยเลย ช่วงล่างสูงเลยครับผม เอฟ ซี ยางดีเซล ดูครับผมหน่อย อะไรเนี่ย โอ้ย อิสระบนยอดหญ้าดีกว่าขี้ข้าในห้องแอร์ครับผม เอฟ ซี คำคมช่างบาดตาบาดใจอีกแล้วครับผมพี่ไม้การช่างยี่ จะนับเนา <laughs> เราเลิกก็สองสี่หกแปดสิบ สิบลูกครับผม ตัวนี้จะรุ่นเก่าก็จริงนะครับผม เนียนตาเนียนตา อันนี้เลนต้านเลนต้านครับผมท่านผู้ชม เชียบนิ่มๆไปเลยไอ้นุ่ม ช่วงล่าง สูงจริงๆเลยครับผม เอฟ ซี ก็อุ้มน่าจะอยู่ที่สองตันห้าครับผม ประมาณนี้ครับผม เนียบมากเลยครับผม เอฟ ซี เนี่ย ถึงจะเป็นรถเก่าแต่ก็ยังแรงครับผม เอฟ ซี รถเก่าแต่คลาสสิกครับผม นี่ก็ลุยทุ่งลุยทุ่งไปเลย ทีมงานตีหนูไปไหนเนาะวันนี้ สวยสวยครับผมเนี่ย ลมมันพัดมาทางนี้ครับผมเลยสิ เสียงนิ่มๆมากเลยครับผม ตัวนี้ตัวไหนครับผม เอฟ ซี อันนี้ ตัวไหน มาดูกัน อันนี้ก็พิมายการช่างครับผมสองพันสิบสี่ครับผม ก็อุ้มที่สองตันหน้า จัดต่อไหม เฮ้ย มาเจอเจ้าสองพันสิบสี่บ้าง อู้ข้างในก็มีอีกสองลำครับผม เอฟ ซี ถ่ายคันนี้ไปก่อน แต่คันนี้ ช่วงล่างจะไม่สูงเหมือนคันนั้นครับผม แต่คันนั้นช่วงล่างสูงครับผม สองสี่ หกแปดสิบ อันนี้สิบเอ็ดลูกครับ roller สอง ร้อยหกสิบ เทอร์โบครับผม เอฟ ซี อันนี้ก็เสียงนิ่มๆเลยครับเนียบๆไปเลย รถเก่าแต่คลาสสิกครับผม เอฟ ซี แรงจัดแรงจริงก็เนี่ยนะครับพิมายการช่างสองพันสิบสี่ครับผม ดันให้โลกรู้ไปเลยว่าเราแรงจัดแรงจริงครับผม เกี่ยวนิ่มๆเลยครับผม เอฟ ซี สวยครับเลดด้านเนี่ย ลวดลายไม่เยอะไม่เป็นไร รถมันเท่อยู่แล้ว แล้วแต่คนชอบครับผม เอฟ ซี แต่ก็สวยทั้งเลดด้านเลดเงา แบบลายการ์ตูนก็สวยครับผม สวยงามคนละแบบครับผม วันนี้อากาศเปิดอากาศเปิด เกี่ยวได้สบายเลยครับผม โดนฝนกันทั่วหน้าเลย แต่วันนี้เกี่ยวสบายครับผมท่านผู้ชม น่าจะเป็นเขตติดต่อหลายจังหวัดครับ อ่า สุพรรณ อยุธยา ปทุม แล้วก็นนท์ครับผม เสียงนิ่มๆเลยครับผมคือ อ่าแล้วก็เขตติดต่อนครปฐมด้วยครับผมท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ตรงไหนครับ <laughs> ถ่ายไปก่อน ลมแรงครับผม เอฟ ซี เดินข้างหลังก็ได้ครับผม บายมากบายมาก เนียนกิ๊บเลยครับผมโอ้เสียง เขารักษารถได้ดีมากเลยครับผม เอฟ ซี ดีแหละตัดไปนู่นเต็มอุ้มพอดีครับผม เอฟ ซี เอาข้าวไปเทก่อนครับผม อ่ะ เดี๋ยวหา เดี๋ยวนั่งพักกระต๊อบก่อน อ่ะเดี๋ยวรอ นั่งพักกระต๊อบก่อนครับผม เอฟ ซี ฝั่งนู้นก็ ค่ายไหนเนาะฝั่งนู้น เดี๋ยวค่อยไปถ่ายครับผม นี่ก็ได้เกี่ยวนะเนี่ย อีกอาทิตย์หน้าก็เกี่ยวแล้วครับผมเนี่ย ทางนู้นค่ายไหนเนาะ นั่งพักก่อนครับผม หลังจากเทข้าวเสร็จมาบรรเลงต่อกับเจ้าพี่ไม้การช่างครับผม เอฟ ซี สองพันสิบสี่ครับผม กับสองพันเจ็ดครับผม วันนี้ปะทะค่ายไหนครับผม เอฟ ซี มาแล้วครับอีกสองคันฝั่งนู้นยังไม่รู้ว่าค่ายไหนครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับผมอ่ะเดี๋ยวดูพี่ไม้การช่างสองพันสิบสี่ไปก่อนครับผม เอฟ ซี ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์สองเจ็ดสามเก้าพี่ไม้การช่างครับผม เอฟ ซี เสียงนี่แน่นอนเลยครับ มาดูเจ้าสองพันเจ็ด แต่ลมมันจะตีหน่อยครับผม เอฟ ซี ต้องมาอยู่ข้างหน้าครับผม สายดันสายดัน ดันมาเลย ดันแน่นอนเลย ดินแห้งๆนี่นิ่มๆหน่อยดันสบายๆเลยครับ เอฟ ซี อิสระบนยอดหญ้าดีกว่าที่ข้าในห้องแอร์ มันช่าง แจ๋วจริงแจ๋วจริง คันนี้ เอฟ ซี คันไหนโอ้คันนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่พอเคยเห็นบ้างครับผม เอฟ ซี โอ้คล่องมากเลยครับผม เรือนะครับ แต่แต่คุณคุณ เกี่ยวดีเกี่ยวคล่องเกี่ยวไวจริงๆเลย ข้าวยืนๆนี้ก็ดันสบายๆสิครับ เอฟ ซี นู่นครับฝั่งนู้น ก็ไปดูกันอ่ะ แปลงนึง ดูกันยาวๆไปเลย เอฟ ซี วัยรุ่นตีหนู ถ้าหนูออกนี่ไม่มีพลาดเลยครับ เพราะว่ารถตีฟางกระจายหนูมุดไม่ค่อยอันนี้ครับถ้ามันมุดยังไงก็เห็นตัวครับผม เอฟ ซี ออกไหมไม่ออกครับหนู คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม เอฟ ซี แล้วคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งนะครับผม ผมทำคลิปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไปณที่นี้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ